ปิดท้ายด้วยระเบิดภายในเกมนะครับ ที่พอคุณโยนมันลงพื้นปั๊บมันก็ระเบิดทันทีเลย ซึ่งตามปกติแล้วมันก็น่าจะดีเลยนิดนึงเนี่ยนะ ระเบิดแม่งล้ำชิบหาย ต่อมาเรามาดูทางด้านเอเลี่ยนหรือว่าศัตรูที่เราจะต้องสู้กันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเหมือนกับเอเลี่ยนเท่าไหร่หรอกนะมันเหมือนกับปีศาจมากกว่า และผมขอนำเสนออีกหนึ่งจุดเด่นภายในเกมนี้นะครับนั่นก็คือท่าตายของเอเลี่ยนนั่นเอง มามึงมามึงมามึงเข้ามา เชี่ยกูไม่เล่นแม่งแล้วน่ากลัวชิบหาย โอ้โหนี่มาทำมุ้งได้เลยนะเนี่ย What the fuck แล้วท่าวิ่งของเอเลี่ยนเองนั้นก็แปลกสุดๆด้วย ส่วนที่เหลือก็มีอย่างเช่นบั๊กเอเลี่ยนลอย เอเลี่ยน drift หลบกระสุน งั้นเรามาดูทางด้านสภาพแวดล้อมภายในเกมกันบ้างนะครับ อย่างแรกผมคงจะต้องพูดถึงสิ่งก่อสร้างภายในเกมนี้ซะก่อน เพราะมันช่างยอดเยี่ยมเหี้ยๆยิ่งกว่าผลงานศิลปะของดาวินชีซะอีก เพราะไม่ว่าคุณจะใช้ปืนหำอะไรของคุณก็ตามที ตึกภายในเกมนี้ก็สามารถที่จะพังได้ภายในพริบตาเดียวเท่านั้น หรือว่าตึกมันทำมาจากโฟมวะ มันมีความเปราะบางอย่างมากจนกระทั่งเอเลี่ยนแค่ชนนิดเดียวมันก็สามารถพังทั้งตึกได้เลยล่ะครับ ทำมาจากโฟมชัดๆ เฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ย กูอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โหตึกพังได้อย่างกับ Battlefield อย่างกับเล่น Battlefield เลยเว้ยสุดยอด แล้วเมื่อผมลองเดินออกนอกเขตของแผนที่ดูนะครับ ผมก็ต้องเจอกับข้อความเตือนที่โคตรมีเหตุผลเลย ร้อนเกินไป What แล้วไอ้ที่เองเดินกลางถนนมาตั้งนานเนี่ยมันไม่ร้อนเลยหรือไงวะ ก็กูกลัวผิวเสียทำไมมันไม่ลองเปลี่ยนอะไรที่มันมีเหตุผลบ้างอย่างเช่น เรามีภารกิจต้องทำนะ เป็นต้น Oh it's too hot.
หรือบางทีคุณก็อาจจะเจอกับกล่องที่มันลอยได้ หวัดดีเพื่อนเอากูออกไปที 5 นาทีต่อมาเจ้าเอเลี่ยนน้อยยังคงบักอยู่ที่เดิมน่าสงสารจัง หุบปากไอ้ห่า เพลงตื่นเต้นที่อยู่ดีๆมันก็ดังขึ้นมาเอง เกิดอะไรขึ้นวะ และหลังจากที่คุณเล่นผ่านไปได้ครึ่งด่าน รถสามารถขับได้แล้ว ตัวเกมก็จะให้เราไปหาน้ำกับอาหารต่ออีก What the fuck นี่มึงฝ่าเราเอเลี่ยนมาชิบหายวายวอดแล้วเนี่ยมึงยังจะห่วงแดกอีกแล้ววะ กูห่วงแดกไอ้เหี้ยผมเข้าใจว่ามันเป็นการเตรียมการ ให้พร้อมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างการเดินทาง แต่ทำไม ต้องเอาน้ำ3 ขวดกับอาหาร3 กล่องด้วย ก็กูกลัวหิว ถ้าผมเป็นพระเอกในเกมนี้ผมคงหยิบแค่1 อันมันก็เพียงพอแล้วแค่นี้กูจะตายห่าอยู่แล้ว ในขณะที่กำลังรีวิวเกมอยู่นั่นเอง เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไหนดูหน้าต่างหน่อยสิ เหี้ยแล้วไงเอเลี่ยนบุกโลก เชี่ยเชี่ยวิ่ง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  แม่เกือบลืมไปเลยว่าต้องเตรียมอาหารไปด้วย ถึงแม้ว่าพวกเราเอเลี่ยนกำลังไล่ตามไล่ฆ่าผมอยู่ข้างนอกก็ตาม แต่ผมก็ไม่ลืมที่จะเตรียมอาหารกล่องของผมไป ทำไมประตูมันล็อกวะ และต้องเตรียมอย่างต่ำ3 กล่องนะจ๊ะ อ๋อเตรียมมาแล้ว3 กล่องเร็วเร็วเร็ว ไม่ครบ3 กล่องรถไม่เปิดนะจ๊ะ นั่งข้างคนขับแล้วรถมันจะไปได้ไงวะเนี่ย ต่อไปคือเทปที่บันทึกไว้ก่อนที่คุณเคนจิแมนจะหลบหนีเหล่าเอเลี่ยน พูดง่ายๆก็คือกลับไปดูรีวิวตอนนั่นแหละ แถมเมื่อคุณเล่นไปสักพักมันก็จะมีคำเตือนว่า ถึงเวลาใช้ shotgun แล้ว ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมาเตือนทำเหี้ยอะไรตอนนี้ เพราะ shotgun มันอยู่คนละฝั่งกับที่ผมยืนเลยตอนนี้นะ มึงไม่เตือนกูพรุ่งนี้ไปเลยล่ะ ผมพยายามที่จะเล่นด่านนี้ให้ผ่าน แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายผมก็เล่นไม่ผ่าน และนี่คือตอนจบครับ เหี้ยขยับไม่ได้แล้วโว้ย ขนาดตายแล้วเนี่ยยังเสือกยิงได้อีกนะเนี่ยเอากับมันดิ และแน่นอนมันยังมีอีกแบบหนึ่งที่ผมจะต้องรีวิวให้ทุกท่านดูให้ได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆดูและ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
กูห่วงแดกไอ้เหี้ย